ผัวและเมียที่ถูกนอกใจช่วยกันจับผิดเมียกับผัวที่เป็นชู้กัน หนิงเป็นพนักงานอบต.มีนายกอบต.ชื่อว่าบอย บอยได้มาเอาอกเอาใจหนิง จนหนิงยอมมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ปาเมียสาวของนายกบอยเริ่มรู้เรื่อง จึงมาที่อบต.มาถามหนิง แต่หนิงก็ปฏิเสธว่าไม่มีอะไรกับนายกบอย ส่วนดาสามีหนุ่มของหนิง ก็เริ่มสงสัยเช่นกัน ดาจึงได้ติดต่อปาให้มาช่วยกันจับผิดหนิงกับนายกบอย วันหนึ่งหนิงขับรถเก๋งออกจากบ้านไป ดาก็โทรบอกให้ปาขับรถกระบะมารับดาไปที่รีสอร์ทที่สืบได้ว่าทั้งคู่ชอบไปกัน เมื่อหนิงขับรถเก๋งไปจอดที่หน้าห้องพัก ปาก็ขับรถกระบะขวางไว้ จากนั้นดากับปาก็เอะอะโวยวาย บอกให้หนิงกับนายกบอยออกจากรถ มีการทุบกระจกรถของหนิงจนแตก ปาบอกว่าจะดำเนินคดีกับหนิงที่เป็นชู้กับนายกบอย ส่วนดาก็ไม่รู้ว่าจะให้อภัยหนิงหรือเปล่า